เกอะกังคลาสสิกสมชื่อ ดู มันโยกได้เว้ย <laughs> โคตรเหี้ยเลย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Kreng Channel นะครับผม วันนี้นะฮะก็มีโอกาสได้ยืมรถของพี่ชายนะ มาขับเล่นซะหน่อยนะครับผม คันนี้นะฮะเป็นเจ้า Royal Enfield นะครับผม ห้าร้อย Classic ห้าร้อย ถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะเป็นตัวนี้เนี่ยแหละ ก็คือประเด็นคือมีโอกาสนะฮะผมก็อยากจะกลับมาทำคลิปเกี่ยวกับรถเช่นเคยนะครับผม เพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เราชอบที่สุดแล้ว พูดถึงเจ้า Royal Enfield คันนี้นะครับผม ผม ผมบอกตรงๆเลยว่าผมก็ไม่ค่อยได้ใช้งานนะฮะ เพราะว่ามันเป็นรถของพี่ชายก็นานๆทีจะได้เจอกันก็ได้แบบขอหยิบยืมนะฮะ มาลองขับเล่นดูบ้าง แต่พูดถึง feeling ที่ผมชอบของเจ้า Royal Enfield เนี่ย ด้วยมันเป็นสูบเดี่ยวลูกโตนะฮะผม ห้าร้อยซีซี มันก็เลยรู้สึกว่าการขับขี่เนี่ย มันเร้าใจพอสมควร ถ้าใครเคยสัมผัสพวกตระกูล เอส อาร์ สี่ร้อย หรือพวก อ่า สี่จังหวะสมัยก่อนที่เป็นก้านกระทุ้งอะฮะ มันก็จะได้ให้อารมณ์เดียวที่มันคล้ายๆกัน ด้วยลูกสูบที่มันโตแล้วเป็นลูกเดี่ยวอย่างเงี้ยฮะผม มันก็จะมีแรงกระแทกแรง แรงบิดที่มันแบบว่ารอบต้นที่มันแบบโหดๆสะใจ เออ ใครชอบสายแบบ ซีซี เยอะลูกเดี่ยวเนี่ย คือแบบแจ๋วเลยนะฮะ กับ Royal Enfield คันนี้ จริงๆมันเป็นรถที่ขับสนุกนะ แต่ตอนนี้เราไม่สามารถขับเร็วได้เพื่อนๆ เพราะว่าแฮนด์เจ้าคันนี้ไว้มันหลวม ถ้าเราตกหลุมแรงๆ หรืออะไรเงี้ยมันพับได้เลย ก็เลยตั้งใจว่าจะเอา เอาเจ้า Royal Enfield คันนี้ไปขันแฮนด์ขันอะไรให้มันแน่นก่อน แล้วเราค่อยมาลองขับให้มันสนุกกว่านี้ เออ มันน่าจะสนุกกว่านี้ แล้วมีความมั่นใจมากกว่านี้นะครับผม ก็ไม่รู้ว่าพี่ชายผมรู้หรือเปล่านะฮะว่าแฮนด์มันหลวมอยู่นะฮะผม มันอันตรายนะ เอาจริงๆแล้วอันตรายมากนะครับผม โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปแวะให้ลุงผมนะฮะ จัดการไขแฮนด์หรือเอาอะไรมาลองให้ก่อนละกันนะฮะผม ถึงพอดีเลยนะฮะ ใครที่ชมอยู่ก็ฝากกด Subscribe ด้วยแล้วกันนะฮะผมสัญญาว่าจะลงคลิปให้ดูเรื่อยๆนะฮะ
พ่อ
หนุนว่ะ
ทำอะไรครับ
หนุนเปล่า
ตอนนี้เรามาแวะอยู่ที่อู่ของลุงเล็กของผมเองนะฮะผม กับเจ้า Royal Enfield คันนี้ ประเด็นคือตอนนี้เราเจอปัญหานะ ยืมรถเข้ามา ยืมรถพี่ชายมาแล้วเจอปัญหาตรงที่แฮนด์มัน แฮนด์มันขยับได้ มันโยกได้เว้ย <laughs> โคตรเหี้ยเลย แบบขับอยู่ไม่มีเหวออะทุกคน เดี๋ยวเรามาจะแก้ปัญหาตรงนี้หน่อยนะฮะ งาน ดี ไอ วาย
ใช้ปีเนียมกับกาแฟ ปีเนียมกาแฟรองไม่ให้
ระหว่างรอซ่อมแฮนด์นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูสภาพเจ้า Royal Enfield ห้าร้อยซีซีนะตัวนี้ไม่รู้ว่ามันชื่อรุ่นอะไรด้วย <laughs> เออ สภาพคืออันนี้เป็นคอนเซปต์ไว้ต้นกล้า พี่หนุ่มเขาบอกว่านี่ เก็บไว้ไม่ต้องล้างตั้งแต่ซื้อมาเพื่อให้มันดูคลาสสิก รถคันนี้เน้นขับนะฮะไม่เน้นล้าง อยากให้ดูสภาพ เกิดกลางคลาสสิกสมชื่อดู รถที่แบบหลุดมาจากช่วงสงครามโลกจริงๆนะฮะ ก็คือแบบสภาพ รอยบาดแผลใช้งานคุ้ม คอนเซ็ปต์เขาเลยนะครับผมคือ ไม่ล้างจะได้ดู คลาสสิก อันนี้ถ้าใครชอบแบบแนวคลาสสิกแบบโหดๆดิบๆแบบนี้ก็ลองไม่ล้างรถกันดูนะครับผม แล้วจะได้รถสภาพนี้ โอเค ระหว่างนี้นะฮะ เดี๋ยวเรา ระหว่างนี้นะฮะ เดี๋ยวเรา รอซ่อมก่อน เดี๋ยวเราเอารถไปคืนเขาละ
เอาละครับตอนนี้นะฮะก็ ซ่อมแซมเรียบร้อยแล้วนะฮะผมก็เดี๋ยวเราลองไปขับเล่นกันอีกสักทีนึงนะน่าจะมั่นใจมากขึ้นนะฮะ นี่ พอทำแล้วมันแบบเออซ่อมแซมแล้วมันรู้สึกดีนะ <laughs> แบบ มีความมั่นใจมากขึ้นกล้าที่จะบิดกล้าที่จะอะไรอย่างเงี้ยฮะ หลุมเหลิมไม่กลัวแล้วตอนนี้คือ พร้อมปล่อยพร้อมปล่อยพลังนะฮะผม เอาจริงผมเป็นคนที่ชอบ รถสูบเดียวนะเพราะว่ามัน มันมีเอกลักษณ์ของมันเนี่ยเออ ยิ่งเป็นแบบว่าลูกสูบโตๆแบบเนี้ย เวลากระแทกทีหนึ่งมันแบบ รู้สึกได้ฟีลลิ่งอ่ะเออ และอีกอย่างหนึ่งที่ชอบ ชอบรถพวกนี้เพราะว่ามันมันมีความแบบว่าคลาสสิกในตัวเว้ย เจ้า Royal Enfield เนี่ยตำนานเนี่ยเท่าที่แบบว่าระหว่างรอซ่อมเมื่อกี้เนี่ยไปเปิดอ่านดูก็คือแบบ เออเป็นรถที่มีตำนานพอสมควรนะ เออเกิดมาในยุค สงครามสงครามโลก ไม่แน่ใจว่าครั้งที่หนึ่งหรือครั้งที่สองแต่ แต่มันเป็นแบบว่า พอเขาเอามา reproduct ขึ้นมาใหม่ เออเขาก็ทำออกมาได้แบบว่าคล้ายคลึงกับรูปลักษณ์ในสมัยก่อนจริงๆเออแล้วมันก็เลยดูแบบคลาสสิกยิ่งใครที่ชอบรถคลาสสิกอยู่แล้วอย่างเงี้ย ผมว่าไม่ผิดหวังนะที่จะได้ครอบครองเจ้า Royal Enfield นะครับผม พูดถึง Top Speed นะเมื่อกี้ผมลองขับดูแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ นี่คือสั่นแล้ว <laughs> เออแต่คือมันอาจจะไปได้ถึงหนึ่งร้อยสี่สิบนะหนึ่งร้อยหกสิบไม่แน่อาจจะถึงหนึ่งร้อยหกสิบ ใครที่ใช้ Royal Enfield อยู่ก็มาคอมเมนต์ดูได้นะครับว่า Top Speed แต่ละคนเนี่ยที่ขับขับกันอยู่ได้ที่เท่าไหร่ซึ่งผมได้หนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยผมโอเคแล้วเพราะว่า ก็อย่างที่บอกอะว่า รถพวกเนี้ยไม่จำเป็นที่จะแบบ Top Speed สูงๆมันเน้นแบบขับชิลๆกินลมชมวิว แค่นี้ก็สนุกแล้วสำหรับผมนะ สองล้อมีเครื่อง ขับเคลื่อนด้วยหัวใจของแบบว่าคนที่รักรถสองล้อแบบเราอย่างเงี้ย ไม่ว่าจะรถเล็กรถใหญ่ ยังไงก็มีความสุขเวลาได้คล่อมได้ขี่มันนะฮะ ช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลยนะฮะก็ใครที่ใช้รถมอเตอร์ไซค์อยู่นะฮะผมก็ขับขี่ด้วยความปลอดภัยนะเพื่อน ระมัดระวังกันด้วยนะถนนถนนมันลื่นกว่าปกตินะฮะ ช่วงนี้นะฮะผมก็อาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปมากมายนะฮะในช่วงนี้เพราะว่ามันอาจจะเป็นด้วยโควิดหรืออะไรก็แล้วแต่นะแต่สัญญาว่าจะพยายามหาเวลาทำคลิปมาให้เพื่อนๆได้ดูกันเรื่อยๆนะครับผม วันนี้นะฮะก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันเราได้สัมผัสเจ้า Royal Enfield มาพอสมควรแล้วกับวันนี้นะฮะได้ซ่อมแซมให้พี่ชายด้วยก็น่าจะเป็นผลดีนะฮะผมยืมรถเข้ามาแล้วก็ ใช้งานแล้วก็ต้องดูแลรักษาให้เขาด้วยเออยังไงก็ฝากเกรียง Channel ด้วยแล้วกันนะฮะเจอกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆ